นี่โอ้โหแรงนะเนี่ยฮึบพับ ปับโอ้โห โอ้โหไม่สนใจสื่อเลยไม่สนใจ เอาล่ะครับผมวันนี้เราก็อยู่กันในเกม7บาปกันอย่างเช่นเคยนะครับซึ่งวันนี้เลยผมก็จะพาตัวของ Assault Mode ไปลง PP กันเหมือนเดิมเพิ่มเติมคือวันนี้พี่จะเอาตัวซ้ำไปกับทีมของ Meliodas นะฮะซึ่งทีมเนี้ยก็เป็นอีกหนึ่งทีมที่ผมอยากจะลองใช้มากนะครับใน meta นี้ก็คือทีมของ Assault Mode แล้วก็ Meliodas ทั้ง3ตัวเลยนะฮะในทีม วันนี้เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าทีมเนี้ยมันจะรอดหรือเปล่าใช่ไหมสกายมาดูกันว่าพี่จะรอดไหมวันนี้มาไปดูกันฮะ นี่เลยนะฮะทีมเนี้ยก็เป็นทีมของ Meliodas นะครับทั้ง3ตัวก็คือมี Assault Mode มีดัสฟ้า Lost Vein แล้วก็มีดัสแดง Lost Vein บอกเลยว่าระดับพักการแน่นอนวันนี้เบิ่มเบิ่มของจริงคือถ้าอีกฝ่ายไม่ตีมาเนี่ยเรายังมี Lost Vein ทั้ง2ตัวที่ Burst Ulti แบบไม่ต้องใช้ Assault Mode อะแต่ว่าถ้าอีกฝ่ายตีมาเนี่ยอีกฝ่ายก็จะโดนลดในส่วนของตัดไปสำหรับ Assault Mode เบิ่มเบิ่มชัวร์วันนี้เบิ่มเบิ่มชัวร์นะฮะไม่เราก็เขาอะตายจริงนะฮะ <laughs> อย่างรวดเร็วด้วย <laughs> มาเดี๋ยวเราไปดูกันว่ารอดไหมแต่คงคิดว่ารอดแหละเพราะว่าด้วยที่ว่า Assault Mode เนี่ยมันเก่งด้วยตัวเองไงส่วนไอ้2ตัวมันก็เก่งด้วย ulti ซึ่งถ้าอีกฝ่ายไม่ตีมาแล้วก็รวม ulti ยับยับก็ได้ มาครับผมตาแรกกินอาหารเป็นประเภทเลือด นะฮะพลังต่อสู้ก็อยู่ที่ 190,000 นะคือดูก่อนว่าถ้า ตาแรกเนี่ยเราโดนเปิดทีหลังเนี่ยเดี๋ยวตาหน้าผมจะกินเป็นพลังต่อสู้แล้วกัน
Okay.
มาครับผมตาแรกนะฮะนี่เลยเป็นไงวัยรุ่นลอสเวน อย่าบอกนะว่า เข้าทางอย่างนี้เข้าทางแล้วผมจะใช้ตัวของ ดัสลอสเวนฟ้าเนี่ย ตีไปที่คิงแล้วกันนะครับตีที่คิงก่อน1ใบไปแล้วก็ตามด้วย นี่ไปแล้วก็นี่ไปแล้วกันนะครับตีไงขอฟาดหน่อยแล้วกันนะฮะลดโจมตีไปเลยเนี่ย อีกใบหนึ่งครับผม เบาๆนะเบาๆขอเบาๆไปก่อน เดี๋ยวรอเขาโจมตีมาเดี๋ยวรู้เรื่องนะฮะแล้วยิ่งแบบลูเชลเขาเนี่ยไม่มี passive ด้วยเพราะว่าผมเปิดก่อนไงพลังต่อสู้ผมเยอะกว่าแล้วก็พลังต่อสู้ของแต่ละตัวผมเยอะกว่าโย่โอ้โหกลัวที่ไหนอะโย่งโย่อะมาดิครับ โอ้เจอบอทนะฮะแต่ก็มา เรามาลุยกันดีกว่าบอทใช่ไหมบอทก็โดนดิครับบอทก็โดนดิฮะเป็นบอทแล้วเราอะเป็นบอทก็โดน เอามิชิกิริตีไงเราแล้วก็ฟาดไป จะมาเละเรียบร้อยแตกชัวร์ นี่ไงฟาดต่อ นี่ <laughs> ทีนี้คิงฟ้าก็ตายแล้ว เราก็เล่นง่ายแล้ว
Hello.
โอ้โห อีกฝ่ายมีป๋าเชอวันด้วย ยังชอบเลยเชอวันเนี่ย โยเก่ง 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 ตีมา ตีมา
さようなら。
ตายโยนาลาโอ้โหแต่ว่าแรงนะลูเชลแรงอยู่นะฮะ โอ้โห โอ้โห คิดว่าจะรอดอะครับ ไม่น่าจะรอดนะ เฮ้ยเพื่อนไม่น่าจะรอดนะ เราก็ฟาดไปที่ไอโกเทอร์เลยแล้วกัน แล้วก็นี่ไง ตีไป ตีที่ใครดี ตีที่โกเทอร์ดิครับ อ่ะขอ save นะครับ มาครับผม ฮึบ 102,000แล้วก็ฟาดที่ป๋า ป๋าเป็นแค่ป๋าแท้ๆ นี่ลดโจมตีไปก่อนขอ save หน่อย มาครับผม ทีมเนี้ยนอกจากจะเป็น damage แล้วเนี่ยยังมีพวกตัวของดัสลอสเวนฟ้าที่แบบมี skill ลดโจมตีได้ด้วยอ่ะ ป่าก็จะตีเบาลงขึ้นเยอะเลยนะฮะ
さようなら。
ตายโยนาละเรียบร้อยแต่ว่าไม่ตาย ผมยังไม่ตาย แล้วก็มีลดเกรด ulti ของไอตัวดัสลอสเวนฟ้าด้วยนะฮะ นี่ไงลดเกรด ulti ไปกี่ลูกเนี่ยอันนี้1ลูกโกโก้ แล้วก็ปั่น sprint อ่ะแล้วก็ใช้อย่างนี้ ลาก่อน ลาก่อน นี่โอ้โหแรงนะเนี่ย แรงนะเนี่ยผมเพิ่งมาลองใช้เนี่ยมันแรงจังวะ ไปตึบปับปับเรียบร้อยนะครับ อีกฝ่ายก็น่าจะจบแล้วล่ะนะฮะ ต่อให้แบบดัสลอสเวนแดงตายก็ไม่น่าจะรอดแล้วล่ะ นะครับ ก็ตายอยู่ดีเพราะว่าโดน ulti ของลอสเวนฟ้านะฮะ แล้วก็โดนนี่ด้วย ไม่ใช่ แล้วก็โดนดามาเละของไอตัว Assault Mode ตีนเป็ดด้วย มา ลาก่อน แยกร่างแบบสมจริงสุดๆ ไป ผู้เคาน์เตอร์ไงแล้ว ใช่ไหมเนี่ย ไม่ใช่ใช่ไหม <laughs> skill นี้มันพูดเต็มว่ายังไงนะ เรียบร้อยนะครับ ตาแรกนะฮะ เจอ bot โกโก้เลย มาตาที่2มาครับผมตาที่2นะฮะ เจอกับทีมอะไร เราจะมาเจอกับทีมอะไร นี่ไงล่ะ มหาเทพเคียว เจอมหาเทพเคียวอ่ะอ่าฮะเราก็ต้องลดโจมตีไปที่ตัวของไอ้คิง อย่างนั้นจะอยู่ยาก ลดโจมตีไปเดี๋ยวนะ ลดโจมตีไป2ใบเลยดีกว่ารวมการ์ดมา แบบเบิ่มๆ แล้วก็อย่างนี้ไป ผมบอกเลยนะ ว่าลดโจมตีไป1 turn เนี่ย ยาวๆไป มาครับเผาไหม้ก็คือเผาไหม้ที่ตัวลอสเวนฟ้าด้วยนะ อย่างชอบ โอ้โห มันก็โจมตีนะ คือแบบมันไม่สนใจสื่อเลยว่าแบบ เฮ้ย มันจะเป็นยังไงหรือเปล่า มันก็โจมตีมานะเนี่ย เฮ้ย ไม่ได้นะเพื่อน ยังไง ฮึบพับ ปับ โอ้โห โอ้โห ไม่สนใจสื่อเลย ไม่สนใจ เอ้า มาตาที่3เอาเรื่องอยู่นะฮะทีมเนี่ยเฮ้ยไม่ธรรมดานะอุ้ย เจอคิงฟ้าอีกแล้วอ่ะเนี่ยโอ้โห โดนเปิดก่อนแบบโกโก้
แถวเนี้ยแม่งเถื่อน
มาครับผมจะตีมาหรือเปล่านะฮะผมคิดว่าน่าจะโย่วาซับแมนหรือเปล่า แล้วก็ตีมาเพื่อเอาโล่หรือเปล่าฮะ มายังไง โอ้โหไม่ใช่โย่แฮะหรือว่าโย่โอ้โห ขั้น3เลยเหรอ อุ้ยเฮ้ยการ์ดโกงเกินบางทีการ์ดโกงเกิน ขั้น3แล้วคือมี skill แบบยังใช้ได้อีกเหรอเนี่ย ให้มันเอาเรื่องจังวะเฮ้ยเราก็คือต้องตีแล้วนะครับอ่ะตีมา นี่ไปตีนเป็ดไปนะครับแล้วก็ ฟาดที่คิงแล้วกันนะฮะ มา ปาดไปก่อนนี่มันไม่เข้าเลยฮะ โอ้โหการ์ดโกงเกินทามิชิกิริเรียบร้อย จานหมี่ตัวแตก <laughs> โอ้เอาเรื่องเกินออกมาก็การ์ดอย่างนั้นใครจะไปสู้ได้วะนั่นน่ะเล่นล่อขั้น3มาตั้งแต่แบบ turn แรกเลย แล้วคือโอ้โห
Surprise, motherfucker.
มันล็อกการ์ดป่ะวะเนี่ย <laughs> โอ้ GG อะไรกันครับเนี่ย ตาที่4นะ ขอเจอทีมอื่นที่ไม่ใช่ทีมของคิงได้ไหมโอ้โหนี่ไงไม่ใช่ทีมของคิง ผมได้เปิดก่อนนะฮะมาแต่ว่าไอเซาไอไม่ใช่ไอเซาไอตัวดัสมานไม่ใช่ดัสมานด้วยทุยไอตัวลอสเวนฟ้าเนี่ยมันโดนลดป้องกันของลูเชียลไปเราก็ต้องจัดการใบป่าไปคือไม่ใช่ใบป่าก็ลดโจมตีอะนะรวมการ์ดมา อย่างนี้นะครับแล้วก็ปาดไปนี่ไงขอลด damage ป่าหน่อยละกันแล้วก็หวยนี่ไงโอเคตีมาฮะใช้ได้อยู่การ์ดใช้ได้อยู่เป็นเล่นไปการ์ดเนี่ย มาครับรวมการ์ดของโลลี่เมอร์ลิน ปาดมาเลยครับผม1ทีนะฮะฟื้นฟูไม่ได้ด้วย ตีไปที่ดัส <laughs> ตีโคตรแรง ตีแรงไปเปล่าเพื่อน แรงเกินบางที มาเราก็ลดเกรด ulti ไป1ลูก ใช้นี่ไงสับหน้าไปขอสับหน้าป๋าหน่อย อ่ะแล้วก็ ผมว่าอ่ะตีที่โลลี่แหละดีละอ่ะตีไปนะครับ นี่ลดเกรดไปก่อน1ลูกน่ะ แล้วก็ฟาดป๋านะครับแบบทักทายไงทักทายหน่อย แล้วก็นี่เลยนี่โลลี่ใช่ไหมล่ะ ดูสิว่าป๋าเขาจะแบบฟาดแบบตัวแตกหรือเปล่าลอสเวนผมจะตัวแตกหรือเปล่า ลอสเวนแดงเนี่ย ยังไง ปาดมาแล้วอีกแล้ว1ทีตาย ลอสเวนฟ้าบอกว่าลาก่อนจานเจอกัน เฮ้ย แรงเกินแรงเกินยังไงอะยังไงอะเพื่อนยังไงอะเพื่อน <laughs> ยังไงอะครับ
お前はも
ตายนะจานตายนะฮะตายหรือเปล่าตายแหละรู้เปล่าว่าจานหมีอ่ะมี ulti ของลอสเวนเนี่ยเบิ่มเบิ่มแบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยคือเราไม่ใช้การ์ดพวกนี้ด้วยเราจะใช้การ์ดของตีนเป็ดนะครับเพราะว่ารู้สึกว่าเมอร์ลินน่าจะไม่ตายนะฮะมา ไปครับผม นี่แหละเรียกร่างแบบสมจริงสมจริงยังไงล่ะสมจริงไงสมจริงอยากสมจริงเปล่า คามิชิกิริ เรียบร้อยวู้ เป็นไง ยอมแพ้ไปเลยนะครับ โอ้โหอย่างชอบ มาครับทุกคนตาที่5นะก็เป็นตาสุดท้ายแล้วกันของวันนี้นะครับเจอกับทีมอะไรดีกว่าคลิปนี้ตอนนี้โกเทอร์ออลด้วย ถามจริง เอาเรื่องเกินโกเทอร์ออลเนี่ยผมต้องใช้ ใครเนี่ย ใช้ไอตัวลอสเวนก็ได้ปะลอสเวนแดงอะนะแล้วก็ลดโจมตีของโกเทอร์ไปก่อนมาปาดมาโอเคโอเคแล้วก็ไปครับลดโจมตีไปก่อนนะฮะ
Okay.
ขอ play safe เขาจะเลื่อนขั้น3หรือเปล่านะครับหรือว่าตีมาคิดว่าน่าจะเจอกับบอทมั้งตาสุดท้ายเนี่ย อ่ะไป1มาก็คือ rank 2ใช้การ์ดไม่ได้ โอเคก็เจอกับบอทนะตาสุดท้ายแต่ก็มาเป็นทีมของโกเทอร์ด้วยไงประเด็นน่ะ แล้วโกเทอร์อย่างนี้มันจะตึงๆหรือเปล่าคิดว่าไม่ตึงหรอกขอแค่เรามีแอสซอลโมโตะอะ
Yeah, boy.
เรียบร้อย ไปคามิชิกิริไงล่ะ ฟาดฟาด แอสซอลโมโตะนะฮะ โดนโดนโดนเอาดิ 34,000ก็เบิ่มเบิ่ม มาฮะใบต่อหรือเปล่าอีกฝ่ายรวมการ์ดของโกแดงยังไงครับใบหรือเปล่าใบแบบใบอะ <laughs> แบบใบอะใบหนึ่งอะไอ skill หนึ่งมันอะโย โยโยมาดิครับ อ้าวไม่ใบแฮะ ก็ GG นะ bot นะ bot พลาดแล้วแหละ bot จะรอดไหมนะไปครับผมนี่ไงตีหน่อย <laughs> ตีขอตีหน่อย ปาบปาบปาบแล้วก็ปาดไปฮึบคามิชิกิริโอเค ก็ไม่น่าจะรอดแล้วแหละเพราะว่าเรามีตัวของลอสเวนฟ้าอยู่มาลดเกรด ulti ได้ไง ดีตรงนี้แหละนะครับทีมนี้คือถ้าไม่มีไอตัวเนี้ย คือเราจะโดน burst ulti ตายนะฮะแต่ว่าเรา play safe โอ้โหโอ้โหเขาก็ bot ก็เหมือนรู้นะว่าเอ้ยไอตัวเนี้ยปล่อยไว้ไม่ได้ต้องจัดการแต่ว่ายังก่อนที่จริงคือฟาดไปเลยก็ได้นะครับไอตัวเนี้ยฟาดไปแล้วกันนะแล้วก็ตีไปที่โกแดงคิดว่าตายนะครับปาบนี่ไงตายชัวร์ ฮึบเรียบร้อย 48,000 ไม่ critical ด้วยแล้วก็ฟาด3นี่ไงลงทันไปดิครับลงทันที่เธอไงล่ะเรียบร้อย GG นะฮะบอทตัวนี้ ไปดิครับแยกร่างแบบสมจริง เฮ้ย ป้าบ 150,000 ลาก่อนโอเลโนกาชิเรียบร้อย โอเคนะครับผมเรียบร้อยนะครับวันนี้ก็เป็นไงกันบ้างนะฮะทีมของเมลิโอดัสทั้ง3ตัวนะฮะทีมนี้เบิ่มเบิ่มหรือเปล่านะครับผมว่าเบิ่มเบิ่มของจริง คือถ้าเนี่ยอย่างที่ผมบอกก่อนเกมเลยคือถ้าแบบอีกฝ่ายไม่ตีมาหรือว่าตีน้อยเนี่ยตัวของ Assault Mode เหมือนเป็นแบบเป็นไม้กันหมา <laughs> คือถ้าอีกฝ่ายตีมาก็เจ็บโดนลดตัดแต่ว่าถ้าไม่ตีมาเราก็ยังมีลอสเวนทั้ง2ตัวรวมเกต ulti ได้นะฮะเพราะว่า2ตัวนี้เน้น ulti ไงมันก็เก่งแบบ เก่งด้วยตัวเองทั้ง3ตัวเลยอะนะครับดีมากนะฮะแล้วก็นี่ดู ตูดของน้องมาร์กเลตนี่คือแบบมัน ระดับพระกาฬจริงๆนะโอเคนะฮะทุกคนคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับก็หวังว่าทุกคนจะเบิ่มๆนะวันนี้คือเบิ่มๆกว่าทีมที่แล้วแน่นอนนะครับทีมเมอร์ลินนี่คือแบบไม่เท่าไหร่อ่ะเป็นทีมที่คล้ายๆกับโกเขียวแต่ว่าโกเขียวดีกว่าแต่ว่าทีมเนี้ยเป็นทีม all damage ที่เบิ่มๆของจริงนะฮะถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับที่สำคัญเลยคืออย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะฮะเพราะว่าช่วงนี้คือช่องไม่ค่อยแจ้งเตือนเท่าไหร่ก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับคนไหนที่ติดตามเกมไหนอยู่ก็อย่าลืมติดตามไว้ด้วยนะส่วนอันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วพบใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับผมไปแล้ว